สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Lucid Trader นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเรื่องติดปีก Stochastic ด้วยเส้น SMA200 วันนะครับ อันนี้ก็เป็น1 Setup ในการเทรดนะครับ ซึ่งจะนำเสนอให้กับนักลงทุนว่าเป็นตัวอย่างในการสร้าง Setup ง่ายๆในการเทรดนะครับ สามารถนำไป Backtest หรือว่านำไปเทรดตามกันได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ผมไปเจอในหนังสือใน CMT นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อยากนำมาแชร์ให้กับนักลงทุนได้เห็นกันนะครับ เป็น setup ง่ายๆนะครับ โดยเราจะใช้นะครับเครื่องมือ Stochastic นะครับ ก็อันนี้ผมใช้ตัว Slow นะครับ Stochastic ขึ้นมานะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว Buy Sell แล้วนะครับ ตัวที่กรองเทรนเนี่ยผมจะใช้เส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับ ซึ่งเป็นSMA 200 วันนะครับ ใครจะใช้ EMA ก็ได้นะครับ แต่ว่าในหนังสือเนี่ยเขาใช้ 200 วันนะครับ เป็นเส้น SMA นะครับ โดยนะครับการกรองเทรนเนี่ยคือถ้าราคานะครับอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย เราจะเล่นแต่ฝั่ง long นะครับ หรือว่าถ้าใครเป็นหุ้นเนี่ยเราก็จะซื้อหุ้นเฉพาะช่วงที่ราคาเนี่ยอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ถ้าช่วงไหนราคาอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยเราจะไม่ซื้อหุ้น หรือเราจะเล่นแต่ฝั่ง short นั่นเองนะครับ เราใช้เส้นค่าเฉลี่ยในการกรองเทรนนะครับ อันนี้ก็เป็น basic คร่าวๆง่ายๆ ส่วนตัว Stochastic เนี่ยเราจะ action ก็ต่อเมื่อสัญญาณเส้นเปอร์เซ็นต์ K เนี่ยตัดเส้นเปอร์เซ็นต์ D ขึ้นจากเขต Oversold นะครับ ต้องบอกก่อนว่านี่เป็นตัวอย่างในการสร้าง setup นะครับ ซึ่งนักลงทุนเนี่ยสามารถนำเอาไปปรับเปลี่ยน หรือว่าสามารถเพิ่มเติมได้ ใครจะใช้ indicator เพิ่มเติมก็ได้นะครับ ซึ่งจากตัวอย่างนะครับก็อันนี้เป็นกราฟราคาทองคำนะครับในภาพรายวันนะครับ ก็ผมจะโชว์ตัวจังหวะที่มันกำไรแล้วกันนะครับ คือจริงๆเนี่ยมันก็มีจังหวะที่ทั้งขาดทุนทั้งกำไรนะครับ ก็ผมจะแนะนำตรงนี้นะครับ รอบตรงนี้นะครับ ก็คือจังหวะที่ตัวเส้นตัวเปอร์เซ็นต์ K ของตัว Stochastic นะครับ ตัดเปอร์เซ็นต์ D ขึ้นจากเขต Oversold นะครับ ตรงนี้นะครับ อันเนี้ยเราก็จะเป็นการเข้าเปิด long นะครับ เข้าเปิด long เป็น swing trade นะครับ กลยุทธ์นี้นะครับ เปิด long ปุ๊บนะครับ แล้วก็เราจะปิด short ก็ต่อเมื่อราคาเนี่ยปิด long ก็ต่อเมื่อราคาเนี่ยตัวเส้นเปอร์เซ็นต์ Stochastic เนี่ยนะครับตัดลงนะครับ ตัดขึ้นตัดลงแค่นั้นเองนะครับ จริงๆเนี่ยมันสามารถประยุกต์ปรับเปลี่ยนได้หลากหลายมากเลยนะครับ ก็ตรงนี้ตัดลงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เราสามารถได้กำไรนะครับที่ช่วงบริเวณนี้เลยนะครับนี่รอบนี้ซึ่งถึงว่าค่อนข้างในระดับหนึ่ง อันนี้เป็นตัวอย่างที่ ชนะนะครับ ต้องบอกว่าเป็นตัวอย่างที่ชนะมันก็มีรอบบางรอบที่แบบ พลาดก็มีนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ คือย้ำไว้เสมอทุกคลิปเลยคือ setup ทุก setup เนี่ยมันมีการพลาดเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับ การผิดพลาดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการเทรดนะครับ เราก็ต้องมี stop loss นะครับ อย่างนี้รอบนี้รอบสั้นๆนะครับ รอบสั้นๆปึ๊บขึ้นไปตรงนี้ ปิด นี่ นะครับ อันนี้ก็ไม้นี้ก็กำไรเหมือนกันนะนี่ไม้นี้ก็กำไรเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นฝั่ง long นะครับ คือถ้าเหนือเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ย จะเล่น long นะ เนี่ยตรงเนี้ยเราจะไม่เล่น long แล้วนะครับ เราจะไปเล่น short แล้วเพราะว่าต่อให้มันตัดขึ้นยังไงเนี่ยเราก็จะไม่เล่น เพราะว่ามันอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับ ตรงนี้เจอ noise นิดนึงนะครับ คือก็ อย่างที่บอกนะครับ ก็มันเป็น ต้องบอกว่า setup เนี่ยเป็น setup แบบเบื้องต้นนะครับนักลงทุนสามารถนำไปพลิกแพลงต่อได้ อันนี้เป็น noise นะครับ เกิดเจอ noise นะครับ โดนนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยโดนตรงเนี้ยนะครับ แล้วค่อยได้รอบนี้ได้รอบนี้ นะครับ ตัดขึ้นตัดลงนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง การฝั่ง long นั่นเองฝั่ง long นะครับทำกำไรฝั่ง long รอบนี้จะได้เยอะหน่อยนะครับ รอบนี้ได้ประมาณนี้ ส่วนรอบนี้โดนนะครับ รอบนี้น่าจะโดนนี่ แล้วก็รอบนี้ได้ นิดหน่อยนิดหน่อย ครับ ส่วนสมมุติถ้ามันลงมาต่ำกว่า ราคาลงมาต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยแล้ว เราก็จะไม่เล่นฝั่ง long นะครับ คือเราจะไปหาจังหวะ short หาจังหวะ short นั่นเองนะครับ ซึ่งพอจังหวะ short นี่ครับ ก็ตรงนี้บริเวณแถวนี้ นี่รอบนี้กำไรนะครับ รอบนี้กำไร นี่ตรงนี้ครับ short ปุ๊บ นะครับ เพราะว่าเรามองว่าเทรนเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นขาลงแล้วใช่ไหมครับ ถ้ามันลงต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย ตรงนี้โดนนะครับ ตรงนี้โดน noise เหมือนกันนะครับ ก็มีตัวอย่างให้ทั้งโดนทั้งได้นะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ เพราะว่าในโลกแห่งความจริงในการเทรดเนี่ยเราก็ต้องมีแพ้มีชนะอยู่แล้วนะครับ นี่ก็เป็น setup ง่ายๆในการเทรดนะครับ นักลงทุนสามารถนำไปต่อยอดได้นะครับ คือผมไม่ได้บอกมาเพื่อให้เทรดตาม 100% เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างในการแบบ สร้าง setup ในการเทรดด้วยการใช้เครื่องมือเทคนิคเนี่ยปกติเนี่ยเราก็จะใช้เครื่องมือเทคนิคกันประมาณนี้ครับ คือเอาตัวกรองเทรนขึ้นมาอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันเนี่ย อันนี้แค่เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมืออะไร indicator อะไรในการแบบ buy sell นะครับ หรือใครจะใช้ price action ไปเลยก็ได้ อย่างนี้ผมก็ได้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างครับ ย้ำแค่ตัวอย่าง ก็หวังว่านักลงทุนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เชื่อว่านักลงทุนสามารถนำไปต่อยอดกันต่อไปได้นะครับ ก็สามารถศึกษาเป็นความรู้ไว้เพิ่มเติมนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างในการสร้าง setup ในการเทรดโดยการเป็นการติดปีก Stochastic ด้วย เส้น 200 วันนะครับ ก็อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ